สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกำแพงเพชร ได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลประจำปีงบประมาณ 2564 โดยในปีนี้ได้คัดเลือกตำบลท่าพุทรา อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อการพัฒนาและแก้ไขปัญหา ในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมของเกษตรกรในตำบล และเพื่อปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำการเกษตรในลักษณะนำร่อง การจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลของตำบลท่าพุทราในครั้งนี้ ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของเกษตรกรและทุกภาคส่วนอาทิ ภาคเอกชน ภาครัฐ หน่วยงานราชการ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท้องที่ ดังนี้ 1. สำนักงานเกษตรอำเภอ เกษตรตำบล 2. องค์การบริหารส่วนตำบลท่าพุทรา 3. สภาองค์กรชุมชน 4. เครือข่ายดินน้ำป่า 5. ชมรมการท่องเที่ยว 6. มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร 7. สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย 8. เทศบาลตำบลท่าพุทรา 9. สมาพันธ์ SME ท่าพุทรา 10. กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลท่าพุทรา สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอคลองขลุง สภาองค์กรชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลท่าพุทรา ลงพื้นที่จัดเวทีประชาคม ระหว่างวันที่ 22 มีนาคม 2564 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 เพื่อสำรวจความต้องการ และแนวทางการแก้ไขปัญหาของเกษตรกรจำนวน 7 หมู่บ้าน พร้อมกันนี้ยังมีการสำรวจข้อมูลความต้องการ และแนวทางแก้ไขปัญหาของเกษตรกรตามแบบฟอร์ม ที่สภาเกษตรกรแห่งชาติกำหนด เพื่อให้สอดคล้องกับข้อมูลสาระสำคัญ ตามแผนแม่บทมาตรา 41 จำนวน 252 แบบสอบถาม และเมื่อสรุปการสำรวจข้อมูลความต้องการ และแนวทางการแก้ไขปัญหาของเกษตรกรตำบลท่าพุทราปรากฏผลเรียงลำดับความสำคัญจากน้อยไปมากได้ดังนี้ 1. การส่งเสริมการพัฒนา การคุ้มครองพื้นที่เกษตรกรรม และการแก้ไขปัญหาดินและที่ดิน โดยส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิเกษตรกร ให้มีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิในที่ดิน เพื่อประกอบเกษตรกรรมของตนอย่างทั่วถึง 2. การสร้างความเป็นธรรมด้านราคาผลผลิต โดยคำนึงถึงการส่งเสริมให้สินค้าเกษตรได้รับผลตอบแทนสูงสุด 3. พัฒนาศักยภาพ การส่งเสริมและสนับสนุน การรวมกลุ่มของเกษตรกร องค์กรเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร และยุวเกษตรกร ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 4. การเสนอแนะแนวทางในการเข้าถึงแหล่งทุนและการแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร 5. การพัฒนาแหล่งน้ำและจัดระบบชลประทานเพื่อเกษตรกรรม เมื่อได้รับการจัดเก็บข้อมูลครบทุกด้านแล้ว สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกำแพงเพชร ได้ดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลดังกล่าวอย่างมีส่วนร่วมและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อค้นหาปัญหาแนวทางการพัฒนาชุมชน นอกจากนี้ยังได้ขับเคลื่อนแผนพัฒนาเกษตรกรรมตำบลท่าพุทราแล้วดังนี้ 1. องค์การบริหารส่วนตำบลท่าพุทราพิจารณาบรรจุเป็นแผนพัฒนาท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลท่าพุทราประจำปี 2561 ถึง 2565 2. จัดกิจกรรมโครงการธนาคารส่งเสริมผลิตกล้วยไข่สายพันธุ์กำแพงเพชรตามแนวทางเกษตรปลอดภัยดำเนินกิจกรรมแล้วเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2564 ณ ตำบลท่าพุทรา อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีเกษตรกรได้รับผลประโยชน์จำนวนกว่า 77 ครัวเรือน 3. จัดทำข้อมูลเสนอเพื่อการแก้ไขปัญหาความต้องการพัฒนาด้านการเกษตรและพัฒนาอาชีพโดยขอความอนุเคราะห์แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเรื่องการปลูกกล้วยไข่ของเกษตรกรตำบลท่าพุทราให้แก่สำนักงานเกษตรอำเภอคลองขลุงแล้ว จากการดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลและการขับเคลื่อนแผนพัฒนาเกษตรกรรมตำบลท่าพุทราดังกล่าวมีเกษตรกรได้รับผลประโยชน์จำนวนกว่า 487 ราย คิดเป็นพื้นที่ 50 ไร่ และมีการส่งเสริมพัฒนากลุ่มองค์กรเกษตรกรจำนวน 5 กลุ่มดังนี้ 1. กลุ่มวิสาหกิจชุมชนฟาร์มแพะหมู่ที่ 3 2. กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกล้วยไข่แปลงใหญ่ตำบลท่าพุทรา 3. กลุ่มวิสาหกิจชุมชนตัดเย็บผ้าบ้านท่าพุทรา 4. กลุ่มแม่บ้านคลองเจริญหมู่ที่ 4 5. กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรทำนาบ้านคลองเจริญหมู่ที่ 4 ซึ่งชุมชนมีแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และเชิงเกษตรได้ดังนี้ 1. วิสาหกิจชุมชนการแปรรูปกลุ่มคนกวนกล้วยไข่แปลงใหญ่โซน 2 หมู่ที่ 2 บ้านปึกมะกรูด ตำบลท่าพุทรา อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร 2. กลุ่มวิสาหกิจชุมชนฟาร์มแพะ หมู่ที่ 3 บ้านท่าพุทราตำบลท่าพุทราอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร 3. ตลาดเกาะแพะแกะ หมู่ที่ 3 ตำบลท่าพุทราอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร 4. ศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ข้าว หมู่ที่ 4 บ้านคลองเจริญ ตำบลท่าพุทราอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร 5. ศูนย์เรียนรู้แปลงใหญ่กล้วยไข่หมู่ที่ 7 บ้านท้องคุ้ง ตำบลท่าพุทราอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร และ 6. จุดเสด็จประพาสต้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ณ วังนางล้าง หมู่ที่ 7 บ้านท้องคุ้ง ตำบลท่าพุทราอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร โดยการขับเคลื่อนแผนพัฒนาเกษตรกรรมตำบลท่าพุทรามีความสอดคล้องกับบริบทของชุมชนได้เป็นอย่างดี